ไรท์สาระกับครูแว่นนะครับวันนี้แนะนำนำเสนอมีดตราตา สวัสดีครับครูเอามีดไปขายนะ เอามีดไปขายหน้าหน่วย <laughs> เอาตำรวจไปจับกูดีกว่า จับกูโดนแน่กูว่ากูว่ากูโดนแน่แน่ <laughs> ไม่รู้ละจับไปก่อนนะเอาไปก่อนนะไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตั้งไปตั้งคดีเอาแต่มึงมาแปลกๆเข้าไปเอามีดไปขายหน้าหน่วยโดนแน่ เออ <laughs> ตำรวจเยอะด้วยเดินกันแน่นเลยเผลอๆเพื่อนกูจะจับกูไปเองมึงทำอะไรของมึงเนี่ย อ่ะมีดตราตานะครับนี่ มันคืออะไรวะมีดตราตา EYE BRAND นี่ครับมีดแบรนด์เยอรมันว้าใครอยากได้มีดเยอรมันสักเล่มนะครับก็จะมีรุ่นนี้แหละนะครับที่ ขายดี นี่ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนี่เลย นี่ รูปทรงมันจะคล้ายๆมีดบัคนะครับอ่านี่ก็ซื้อไปตัดทุเรียนหรือเขาจะเรียกว่ามีดตัดทุเรียนนั่นเองจะเป็นโลโก้เป็นรูป รูปตาหรือตาคืออายด้วยนะอ่าที่เขาเรียกว่ามีดตราตานี่แหละ <laughs> นี่ครับแล้วก็ระบบก็จะเป็น black lock นะครับแล้วก็ไอตัว body ก็จะเป็นพลาสติก composite โอ้โหพลาสติก composite กระแดะ พลาสติกชนิดหนึ่งใช่ไหม ต้องให้พูดอย่างนี้ใช่ไหมพลาสติกชนิดหนึ่งซึ่งทนทานการกัดกัดกร่อนได้ดีนะครับแล้วก็ไม่เสียรูปง่าย แต่ก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง วัสดุใบมีดจะเป็นใบดำนะครับรุ่นนี้มันจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเองราคาก็ไม่แพงซื้อเล่นได้นะครับ สำหรับสาวกเยอรมันนะครับ นี่วัสดุที่ใช้ก็คือ Inox อะไรวะ Inox Inox อะไรวะ Inox เคยเห็นมีด Victorinox ไหม นั่นแหละ Inox มันคือสแตนเลสอ่ะแล้วมันเทียบได้กับอะไร เอ ยู เอส แปด คือง่ายรับง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี คิว เอ ด้วยนะวันนี้ผมลากยาวนะเดี๋ยวผมก็ไปตัดตัดตัดเอานะฮะให้ดูให้ชมนะครับเดี๋ยวจะทำแคตตาล็อกทำรูปให้แล้วก็ตัดเป็นตอนสั้นๆนะครับเผื่อบางคนเขาขี้เกียจฟังนี่ครับ Inox Solingen Germany นะนี่ มีดที่มีลักษณะการตีแบบนี้นะครับมันมาจากโรงงานเดียวกันนี่แหละนะครับเขาผลิตแถวๆนั้นฮะเยอรมันสวิตแม่งก็ติดนั่นแหละแถวๆนั้นน่ะโซนๆนั่นแหละแม่งก็แยกกันไปข้ามไปข้ามมาข้ามข้ามมาเหมือนไทยพม่าลาวอ่ะกัมพูชาวนแถวนั้นแต่ก่อนมันมีรั้วที่ไหนแล้วมันก็ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาลงนั่นลงนี่แต่ก่อน Victorinox ก็ไปใช้ Solingen ทำมี Solingen Bucher มา Victorinox ก็มีเยอะแยะไปสมัยก่อนนะ นี่แต่สมัยนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับก็หลังจากที่มันผ่านเวลามาแล้ว อาจจะมี Bucher ให้เห็นบ้างแต่ก็น้อยฮะแล้วมีแล้วก็ค่อนข้างราคาสูงด้วยนะครับมีดพวกนี้เขาผลิตมาเป็นเป็น mass อะราคามันก็เลยไม่แพงมากก็คือซื้อไปใช้ได้เลยนะครับทื่อรับคืนคมง่ายนี่คือเอกลักษณ์ของสแตนเลสเลย ซึ่งถามว่ามันต่างอะไรไหม ถ้ามองในแง่การใช้งานมันก็ไม่ได้ต่างจากมีดสแตนเลสทั่วๆไปอะว่ามันทื่อง่ายลับง่ายสวัสดีครับพี่มงคลอ่าพี่พรชัยดีพี่มงคล เออมันทื่อง่ายมันก็รับคืนคมได้ง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ใครแบบ เอ้ยอยากได้อยากได้สินค้าที่มันแบรนด์มาจากเยอรมันสักชิ้นนึงวะที่เราพอมีปัญญาจะซื้อได้ก็คงจะเหลือแค่อันนี้แหละ นะ นี่ ราคาของมันเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเท่านั้นเองไม่แพงซื้อไปเล่นได้เมียไม่ว่าด้วยพูดพูดไปเลยได้ตรงๆเลยเธอฉันซื้อมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมีดพับเยอรมันฉันซื้อมาให้เธอปอกฝรั่งให้ฉันกินหน่อยอ่านี่นี่ ซื้อฝากฝากเพื่อนซื้อฝากนายก็ได้นะนาย เนี่ยครับนี่ ของฝากแล้วเป็นของขวัญปีใหม่ก็แล้วกันนะฮะ ปีนี้ผมจะได้ขึ้นขั้นไหมครับเนี่ย ได้ไม่มีปัญหาก็ซื้อฝากนายได้ หรือนายซื้อฝากลูกน้องก็ได้นะอ่าก็แล้วแต่เลยอ้าวลูกน้องเรียกมา แต่ เอาไปเอาไปเอาไปแล้วแต่ บางที่สายการบังคับบัญชาไม่เหมือนกันนะบางที่นายเลี้ยงลูกน้องบางที่ลูกน้องเลี้ยงเลี้ยงนายแล้วแต่นะครับผมไม่ก้าวก่ายตรงนั้นแล้วแต่คุณเลยอ่ะสนใจก็ซื้อไปเล่นได้ราคาไม่แพงครับเป็นของที่เราสามารถพอซื้อหามาเล่นกันได้นะครับ